สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนซ้าย
พี่ปนัย
ซ้ายใช่ป่ะฝั่งนี้นะคะโอเค ได้ไหมฮะได้ป่ะ
แต่พอจะมีแสงมาแต่ว่าไฟน่าจะจม
เอาบอกมาหน่อยทุกวัน
ไม่แต่
จมไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
จม เอาอันเมื่อกี้ก็ได้
เสริมอีกหนึ่งเสริมอีกหนึ่ง
ขออีกบอร์ดนะขอบอกอีกบอร์ด
ขอบคุณค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับขอเสริมบอร์ดหน่อย
ขอขอเสริมบอร์ดหนึ่งทีค่ะ
ขอเสริมบอร์ดหน่อย
รอนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นาน
ได้เดี๋ยว
เราคนสวยรอไม่นานค่ะ
เนอะวันนี้แต้วสวยจริง
ขอบคุณมากขอบคุณนะ
วันของแต้ว
ใช่ไหม
คะ
อ่าฮะ
เออจริงจริง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
พี่หว่าบอกว่าอาหารอร่อยมาก
เออใครเป็นคนเลือก คุณเลือกเมนูอาหารเก่งมาก
พี่ปนัยพี่ปนัยเลือกพี่ปนัยเลือกพี่ปนัย
อ่ามาเพิ่มกันในหน่อยค่ะ
เอาเร็ว
เลือกพี่ปนัยเลือกพี่ปนัยเลือก
เออ
มาไปนะไปกัน
เอาไปค่ะ งั้นแต้วขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะความรู้สึกสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับแต้ว
ค่ะ ก็ มัน เหมือนไม่ ชาเลยนะพูดจริงๆเหมือนตอนแรกเรารู้สึกว่าแบบโอเคไปงานแต่งงานมาเยอะเคยมางานที่โรงแรมนี้แต่เรารู้สึกว่าพอพอกลายเป็นงานของตัวเองอ่ะมันเหมือนแบบกลายเป็นที่ใหม่ไปเลยแล้วทุกอย่างแบบเราค่อยๆรับรู้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึก happy มากๆแล้วตอนที่เดินเข้าไปในห้องอ่ะคือทุกคนมองมาแบบ มองมาด้วยความความรักจริงๆที่แบบเป็นกำลังใจให้เราอยากให้เห็นเราทั้งคู่มีความสุขก็ ตื้นตันมากค่ะ
พี่นายล่ะคะ
อ่ะพี่นายบ้าง อยากอยากเสียงอยากเสียงของพี่นายบ้าง
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเอ่มก็รู้สึก happy มีความสุขนะครับ ก็ วันนี้ได้เจอคนที่มาที่เราไม่ได้เจอมานาน แล้วก็ เอ่มได้เจอครอบครัวแต้วที่ที่รับเราอย่าง อย่างอบอุ่น
อ่าฮะ
นะครับ ก็เลย รู้สึก โล่งใจณตอนนี้นะครับ เพราะว่าได้แต่งแล้ว <laughs> ครับ
อ่า งั้นขออนุญาตแต้วเล่าย้อนพิธีการตอนเช้านิดนึงครับว่าเออเรามีพิธีการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนเช้าแต้วก็ทำบุญกันก่อน เอ่อมีเจริญพระพุทธมนต์นะคะที่ที่ห้องนี้เลย แล้วก็มีพิธีหมั้นต่อจากนั้น ซึ่งพิธีหมั้นก็จะมีทั้ง เอิ่มพิธีพิธียกน้ำชา แล้วก็พิธีสวมแหวนก่อนยกน้ำชา แล้วก็เอ่อรดน้ำสังค่ะ ซึ่งตอนเช้าที่ทำบุญเนี่ยก็ได้มีโอกาสสวมชุด แล้วก็โจงกระเบนของนายแล้วก็ชุดไทยของแต้วเลยที่อาจารย์เวียทำเป็นเป็นคนออกแบบนะคะ ซึ่งรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าผ้าที่ใช้อะไรต่างๆ เทคนิคเป็นอะไรที่หายไปกว่าร้อยปีแล้ว เขาเรียกว่า ปัดตลาดปักทองแร่งค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ก็รู้สึกแบบตื้นตัน ซึ่งแต้วทั้งแต้วและนายก็ได้มีการขอบพระคุณในความตั้งใจดีของทั้งอาจารย์วีรธรรมแล้วก็ทีมงานไปแล้วค่ะ แล้วก็ตอน
เห็น เห็นสร้อยคอก็เป็นรูปพญานาคใช่ไหมคะเป็นทอง
ใช่อันอันนั้นใส่ตั้งแต่ตอนทำบุญ
อืม
ค่ะ ก็นายก็ไม่เคยนุ่งโจงกระเบน
เออ
แบบที่เป็นทางการอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติกับเราทั้งคู่มากๆค่ะ
คุณนายล่ะครับที่เมื่อเช้า
มีที่มาที่ไปยังไงไหมคะสำหรับเครื่องทองที่เป็นรูปพญานาค
ความ
พญานาค
ไม่
ก็เอ่อความตั้งใจของแต้วอย่างแรกเลยตอนที่ที่คิดว่าจะต้องจัดพิธีแต่งงานนะแต้วอยากให้อาจารย์วีรธรรมเป็นคนทำอยู่แล้ว ซึ่งก็ทุกอย่างเป็นการออกแบบผ่านอาจารย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณนายล่ะครับเมื่อเช้าดู
ความรู้สึกเป็นไงฮะโจงกระเบนครั้งแรกในชีวิต
ความรู้สึก กระเบนค่ะ
โจงกระเบน
เอ่อรู้สึกแปลกครับตอนแรกตอนตอนใส่มันมีวิธีใส่ที่แปลกนิดนึงคือต้องนั่งยองๆก็ให้เขาใส่แต่ก็จริงๆเอ่อท่านทำมาสวยมากคือผ้าผ้าเป็นสีแบบพยับหมอกผสม
ค่ะ
ใช่
สีทองก็คิดว่าเป็นก็เป็นเกียรติที่ได้ได้ได้สวมใส่ครับในงานพิเศษวันนี้
ตอนไหนตื่นเต้นที่สุดคะ
ในพิธีอะค่ะ
ในพิธีการ
ตอนเนี้ยครับ
เอ้า
แต่ตอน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 พิธีมั่นเมื่อเช้าเป็นไงฮะเจอผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายแต้วและทางฝ่ายคุณนายเอง
ก็
เมื่อเช้าอบอุ่นเนาะหมายถึงอืม
รู้สึกอบอุ่นเพราะเป็นครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้าเป็นครอบครัวกับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทุกคนก็มีแต่ให้พลังให้พยายามให้เราอบอุ่นที่สุดก็ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือตึงเท่าไหร่ก็รู้สึกถือว่าดีแล้วก็อบอุ่นนะครับ งานตะกี้ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนกันเพราะมองว่ามีเพื่อนเพื่อนหลายๆคนหรือว่าผู้ใหญ่ที่เราไม่ได้คิดว่าจะเสียสละเวลาแล้วก็มาในงานกลางวันในวันธรรมดาก็รู้สึกมีความสุขที่ที่มีคนให้ค่าเราแล้วก็มาในงานวันพิเศษของเรา
ขออนุญาตถามว่าคุณแม่แต้วได้
ให้
เมื่อเอออวยพร
โอ้ยพรยังไงบ้าง
หรือฝากอะไรไว้ไหม
อืม
ฝากฝังลูกสาว
ฝากไม่ได้ฝากดูแลอย่างเดียวฝากแต้วดูแลในด้วยครับ
ใช่
โอ้
ก็ฝากให้ดูแลกันละกัน
ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกบอก
บอกคุณนายว่าไง
บอกคุณนายว่ายังไงอะ
ก็เนี่ยแหละค่ะบอกว่าแบบให้แต้วดูแลในนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็อยากให้อยู่กันไปเป็นคู่ชีวิตแบบนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่บอกอะไรกับแต้วมั้งคะเพราะว่าเนอะ
แม่ไม่ได้พูดอะไรเยอะพอจะเริ่มพูดแม่ก็แบบพูดว่าน้ำตาจะไหล <laughs> ก็เลยเดี๋ยวคงเอาไว้คุยกันสองคนแต่ว่าเราก็คุยกันอยู่แล้วค่ะคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
เมื่อเช้ามีน้ำตาบ้างไหมแบบว่าช็อต
และทาง
ตื้นประทับใจตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีนะคะหลายช่วงเลยค่ะแต่ก็พยายามแบบฮึบไว้
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบไว้
ผู้ใหญ่ทางฝั่งคุณนายล่ะฮะมีให้พรอะไรไหมฮะ จำได้ไหม
เอ่อ ก็ ให้ คติแหละว่าว่าการแบบครองคู่กันจะต้องมีอะไรต้องเข้าใจการเคารพกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกแบบ ทุกท่านพูดด้วยความหวังดีแล้วก็อยากจะเห็นเราเอ่อไปด้วยกันแบบ มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีก moment สำคัญที่เห็นบอกว่าจดทะเบียนสมรสเลยด้วย อันนี้คือตั้งใจอยากจะให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นในวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะนาที
จดปากกาเออ
ก็ ตื่นเต้นนะคะ มันแบบออกมาเป็น paper แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี วันนี้ฤกษ์ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกว่าดีที่ทุกอย่างมารวมกันในวันนี้ ตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเหนื่อยกันเกินไปไหมอะไรเงี้ย แต่แต่เอาจริงๆแล้วไม่เลย รู้สึกว่า ถูกเติมพลังตลอดเวลา แล้วก็ แล้วก็สนุกมาก เดี๋ยวลงไปสนุกต่อค่ะ
เปลี่ยน แต่เปลี่ยนนามสกุลเลยไหมฮะ
ยังใช้นางสาวไหม
ตอนเอ้ย
อ่ะลองบอกดูสิ
ยังบอกดิ
ยังไงคะยังใช้อยู่ไหมนางสาว
ยังใช้นางสาวอยู่
แต่นามสกุลเปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนนามสกุล
นั่นขออนุญาตถามนิดนึงต้องถามเลยฮะเรื่องสินสอดทองมั่นฮะเป็นยังไงฮะ
อันนี้จริงๆก็ ผมยังไม่รู้ รายละเอียดเลยครับ เพราะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันเองครับ
ตะแหวน
แหวนแหวน
โชว์สิ
โชว์
แบบโชว์โชว์คู่โชว์คู่
เออโชว์คู่เออ ในใน
ยังแหวนนี่มันมีความหมายยังไงบ้างไหมฮะแต่ก่อนเลือกวงนี้ให้แต้วเนี่ย
คือเลือก
อันนี้คือเท่าที่รู้แบบ ในให้เพื่อนมาขอมาแอบวัดไซส์แหวนแต้ว
เขาใช้วิธีอะไรคะ
ใช้ยังไงนะเขา
ให้ภรรยาของเพื่อนเหมือนแบบ
โอ้
ลองกันไปลองกันมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอุ๊ยใช่ แล้วมารู้ที่หลังว่าอุ้ยเขาเขาแอบมาวัดตั้งแต่ตอนนู้นซึ่งก็นานมาก
อ๋อ
น่ารัก
คือพอดีเลยใช่ไหมคะ
พอดีแต่ตอนนี้หลวมไปนิดนึงเพราะว่าผอมลง
คุณได้กี่กะรัตคะ
เอ่ม สามจุดเก้ากว่าครับเพราะไม่อยากให้
ความหมายไหมคะว่าทำไมต้องเป็นสามจุดเก้า
เพราะว่าถ้าถ้าสี่ก็ สำหรับจีนอาจจะเป็นตัวเลขไม่ดีก็เลยคิดว่าเหมาะสมดี
อ๋อแต้วก็เพิ่งรู้เหรอคะ
หนู
ขั้นตอนงานพิธีค่ะ ตั้งแต่เช้ามาเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรยังไงอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ เป็นการฉลองแล้วค่ะ
แค่ไปคุยกับเพื่อนที่เขาอุตส่าห์มาเพราะหลาย ๆ คนก็มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
บินมาเลยก็เลยอยากมีเวลากับเขาหน่อย
เป็น after party อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต้วเปลี่ยนชุดอีก
เปลี่ยนอีกเรื่อย
แต้วมีมีกี่ชุดวันนี้กี่ชุดคะ
เตรียมเตรียมไว้กี่ชุดคะ
เอาจริงๆเหรอวันวันนี้ประมาณห้าบวกบวกนิดหน่อยมีเผื่อมีเผื่อ คือเราไม่แน่ใจว่าเอ่อคนจะมาเยอะไหมสถานการณ์จะเป็นยังไงความสนุกมันจะไปเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยทำกันบ้านรอ
มีชุดอะไรบ้างเนี่ยห้าชุดเนี่ยค่ะ
ก็อันอันนี้ไปสี่
สามแล้วใช่ไหมสี่แล้วเหรอ
สี่แล้ว
สี่แล้วโอ้สี่แล้ว
แล้วเดี๋ยวก็มีมี after เนี่ยแหละค่ะแต่ after แบบเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู vibe คนว่าขนาดไหน
after เห็นว่าก็เป็น feel แบบมินิเป็นไม่ใช่มินิเป็นคอนเสิร์ตย่อมๆเลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีมีนักร้องมีศิลปินใครมายังไงบ้างคะ
แต้วเป็นคนจัด
ก็เป็นเอ่อวงที่เราชอบกันทั้งคู่อะค่ะ ก็เบเกอรี่พี่น้อยพี่ป๊อตค่ะ แล้วก็เอ่อพี่โตค่ะ
เป็นไงบ้างกับกับชีวิตที่เดินทางมาสู่แบบว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่
จนถึงวันนี้
จนถึง
วันนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว
เป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ
ให้นายพูดบ้าง
อ่าไหนไหนพูดว่า
ไม่เยอะนะก็รู้สึก เหมือนก่อนนี้ก็เป็นเป็นแฟนกัน มันก็ยังเอิ่มก็เหมือนใช้ชีวิตรักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนแต่งงานกันแล้วก็ทุกอย่างที่ทำก็เป็นเป็นมีเอฟเฟกต์ของเราทั้งคู่ก็เลยคงเป็น chapter ต่อไปที่เราต้องมาค้นหากันไปด้วยกัน
ให้สัญญาอะไรกันบ้างไหมฮะระหว่างเราสองคน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญาที่มีต่อกันมีบ้างไหม
จริง ๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะพูดกันตลอดว่าเออดูแลกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแค่นั้นมันก็มันก็ดีมากแล้วที่ที่แบบยังพูดแบบนี้กันทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคู่ก็ตื่นมาก็ต้องจุ๊บกันทุกเช้าคู่เรามีแบบจะมี moment อะไรที่แบบอย่างนั้นบ้างไหมคะ
ก็ไม่ไม่ต้องรอตอนเช้าก็ได้
โอ๊ย
เล่นเล่น
งั้นงั้นตอนนี้เลยค่ะ
พูดให้ได้อมยิ้มพูดให้ได้อมยิ้ม
สิ่งที่คุณนายชอบในตัวแต้วคืออะไรคะคือเราเห็นว่าแบบเป็นนางเอกสวยมาก
เออ
เก่ง
อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับตัวคุณนาย
จริงๆ แต้วไม่ได้ทำตัวเป็นเป็นดาราหรือเป็นนางเอกเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าเป็นตัวของตัวเองตลอดเวลาก็น่าจะเป็นสิ่งนั้นที่ทำให้ให้ชอบแล้วก็อยากรู้จักมากขึ้นในตอนนั้นครับ
ความประทับใจแรกคืออะไรคะ
น่าจะมีการส่งกาแฟมาให้แล้วก็เขียนโน้ตโน้ตแล้วก็เหมือนให้ค่อนข้าง detail ครับ
ยังเก็บโน้ตใบนั้นไว้ไหม
ยังมีอยู่ครับ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ตอนเริ่มคุยกัน
เริ่มคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
แล้วแต้วล่ะคะ
แต้ว
ประทับใจอะไร
คุณนาย
ประทับใจในความ ตอนแรกประทับใจในความแบบเขาดูขรึมขรึมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ เออเราก็ทำการบ้านว่าเออเขาชอบอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ดูจะชอบอะไรคล้ายๆกันแต่ว่าพอเหมือนยิ่งคุยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคน
อืม
ดีฟหมายถึงว่า รอบคอบละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความดูเป็นแบบ แมนแมนผู้นำอะไรเงี้ยแต่เขามีความ มีความดีฟแล้วเรารู้สึกว่าเขาทำให้เราเข้าใจแล้วก็มองเห็นโลกแบบ ในอีกมุมหนึ่งที่บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบมองขาดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึก
เขามีวิธีการเขามีวิธีการเอาชนะใจเรายังไงฮะแต้ว
อืมก็ความที่เขาไม่ได้จะพยายามเอาชนะอะไรเขาเป็นตัวของเขาแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรา
อืม
เรา เชื่อมั่นในความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาพูดมันมีเหตุผลต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เขาทำให้เรา ทิ้งตัวได้เพราะว่าตลอดเวลาเราก็จะเหมือนเป็นคนที่คอยแบบ จัดแจงจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอมีเขาเรารู้สึกว่าเราแบบวางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องมีลูกค่ะ plan กันว่ายังไงบ้างเริ่มเลยไหม
อ่า เอาเอาฮันฮันนีมูนก่อนนิดนึงไหม
อ่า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 
อ่ะก่อนฮันนีมูนก่อนก่อนไปไม่รู้เออ plan ฮันนีมูนยังไงฮะแต้ว
อืมไม่ไม่ได้ plan ขนาดนั้นเนาะก็ก็
อืม
ก็อยากมีอยากอยากไปไกลหน่อยครับเพราะ
ใช่
เออ
ก็อยากไปแบบ น่าจะไปเพราะมันน่าจะเป็น
ข้ออ้าง
ข้ออ้างที่ไปได้นานหน่อยเพราะผมทำงานค่อนข้างเยอะ
ไม่เอา เออ
แต่ว่าก็อยากถ้าไปอยากไปแบบอเมริกาใต้อะไรเงี้ยครับที่แบบไกลๆหน่อย
อืม
ผจญภัยนิดๆครับ
อืม แล้วก็ต่อเรื่องมีมีลูกเลยฮะเป็นแต่ยัง
แล้วมีลูกล่ะคะ ระหว่างนั้นเลยไหมหรือว่ารอกลับมาก่อน
<laughs> ระหว่างนั้น
ระหว่างนั้น
ก็เอ่ออยู่ก็อยู่ในอยู่ใน plan กว้างๆค่ะแต่ยังไม่ได้แบบว่าเมื่อไหร่ขนาด
อืม
อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดูเรื่อยๆดีกว่าว่าว่าเหมาะสมตอนไหนงานแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้ plan ไว้ชัดๆว่าจะช่วงไหน
ใช่ แต่แต่ก็คือเหมือนคิดว่าถ้าวันหนึ่ง มันพร้อมในเรื่องของเวลาทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็น่าจะมีอยู่ใน plan ค่ะ
คุณนายครับแผนการทำงานของแต้วในวงการบันเทิงจะยังไงฮะยังยังให้เขาทำเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะให้เพลางานน้อยลงหรือว่าไง
อันนี้ก็แล้วแต่แต้วจริงๆแล้วแต่ว่าผมก็เห็นว่า บางทีโหลดงานก็ก็ค่อนข้างเครียดตอนนี้แต้วก็ทำหลายๆอย่างมากกว่าแค่การแสดง มันก็น่าจะลอง ลอง test ดูว่าการทำงานแบบไหนมันเพิ่งทำร้านอาหาร
อืม
แล้วก็ดูธุรกิจเอิ่มอสังหาไปก็ ให้เขา ปล่อยเขาแหละครับ แต่ก็พยายามดูว่าอันไหนที่ทำให้เขา happy แล้วก็ไม่เหนื่อยเกินไป
แต้วนะฮะกับการเตรียมตัวเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวในการดูแลสามีจะยังไงฮะ
จริงๆเต้าไม่ได้แบบรู้สึกว่าอย่างขนาดนั้น เพราะว่าที่ผ่านมานายก็ นายก็จัดการตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแต่ว่า มันเป็นเหมือนดูแลกันและกันมากกว่าแล้วเราค่อยๆ blend ว่าเรา เราช่วยแล้วเรา support อะไรส่วนไหนได้ เพราะว่า เอ่อสองคนที่ก็ยังไม่เคยได้อยู่ด้วยกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้กันว่า ว่าเอ่อ แต่ละคนโอเคกันที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นช่วงของแบบการเรียนรู้แล้วก็ ศึกษากันกันไปทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรือนหอแหละฮะจะใช้บ้านฝั่งคุณนายหรือว่าบ้านฝั่งแต้ว
ก็จะเป็นทางฝั่งในค่ะ แต่แต้วก็จะยังคงแบบไปไปมามาๆเพราะว่าแต้วก็ยังเป็นห่วงคุณแม่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ช่วยดูแลกับ ช่วยกันกับพี่พี่สาว
ธีมงานวันนี้หน่อยค่ะสีขาวสีเขียวสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยตามความชอบของแต้วเลยแบบ
ใช่
สั่งเนรมิตเลยไหมคะ
ก็ เขียวม่วงเนี่ยเป็นสีที่เราทั้งคู่ชอบแต้วชอบม่วงนายชอบเขียวค่ะ แล้วก็เอ่อ ทีมงานก็อยากให้มีความเป็นธรรมชาติ เราก็เลยแบบอยากได้แสงเริ่มจากตรงนั้นก็เลยเป็นกลางวันทุกอย่างมันลงตัวว่าเออทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อในขอแต้วด้วยการไปปิกนิกอะไรเงี้ยแต้วก็เริ่มจากตรงนั้นแต้วอยากอยากแบบพาทุกคนไปในบรรยากาศนั้นที่ที่ใน ทำให้แต้วรู้สึกแบบ happy มากๆกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเป็นธีมแบบปิกนิกวันนี้ทุกคนก็มาเป็นแบบดอกไม้อยู่ในสวนน่ารักน่ารักค่ะ
พูดถึง
แก๊ง
แฟนๆเนาะ
เจ้าสาวแก๊งเพื่อนเจ้าสาวหน่อยค่ะ
ค่ะ แก๊งเพื่อนเจ้าสาวก็เอ่อ ทำ list เร็วมากค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าเพื่อนก็ตอบรับทุกคนเลย ที่ที่แบบ จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เกรงใจอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็แบบมาด้วยความเต็มใจแล้วก็เต็มที่มากๆน่ารัก
ทำไมเลือกธีมสีม่วงฮะแต้ว
ชอบม่วงค่ะ
สีโปรดของเรา
ใช่ค่ะ
ยังมีหนึ่งเดียวก็คือเจมส์
อ๋อ
เอาหนึ่งดวงเออเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย
เจมแบบว่าป้าทำไมให้ใส่สูทม่วงขนาดนั้น แต่ก็น่ารักดีต้องแบบเจมเจม handle ได้อยู่แล้วแหละ
คุณนายหายตื่นเต้นหรือยังคะ
หายแล้วครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกเจ้าสาวไหมคะคุณนาย
อ่า ใช่
ก็ จริงๆพูดกันทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็สวยมาก นะครับทุกชุด
จับมือหน่อยไหมคะ แต้วมีอะไรอยากจะบอกคุณสามีบ้างคะเรียกคุณสามีได้แล้วนะ
อุ้ยเขินจังเอ่อ ก็บอกกันทุกวันอย่างนี้อยู่แล้วแหละว่าแต้วแบบความเห็นเห็นแต้วเป็นอย่างเงี้ยดูแบบอะไรแบบติงติงตองตองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแต้วก็รู้สึกว่าแต้วแบบเอ่ออยากแบบใช้ชีวิตที่เหลือแต้วทำให้แบบนายมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะ
แต้วเขาเป็นนางเอกที่แบบมีแฟนๆรักเขามาก
มาก
นายมีอะไรจะบอกแฟนๆแต้วไหมคะวันนี้แบบเราได้ดูแลเขาแล้ว
ก็ยังไงผมก็ดูแลแต้วให้ดีที่สุดนะครับ
แต้วหากับแฟนๆที่ให้กำลังใจ support เรามาตลอดเวลาจนถึงวันนี้นะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็อยากให้แบบ support ต่อไปค่ะ แล้วก็เอิ่มขอบคุณที่วันนี้ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ ถึงแบบอาจจะไม่ได้แบบอุ๊ยมีผลงานออกไปเยอะมาก ๆ อะไรเงี้ย ก็ยังให้กำลังใจกันทุกๆเรื่องเลยขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
มีซีนหวานให้หน่อยได้ไหมคะ
หอมแก้มหอมแก้ม
ยังไม่ได้ภาพของสาวยืนได้เลย
ยืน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 พี่แต้ว
โอเค
โอเคค่ะ